เปิดวาร์ปแพ็กกี้สกลนรี ดาวรุ่งสวยเสียงดีจากแกรมมี่โกลด์ถูกจับตามองมากๆ แพ็กกี้สกลนรี สาวสวยเสียงปังศิลปินน้องใหม่มาแรง จากค่ายแกรมมี่โกลด์ก่อนหน้านี้เคยมีผลงานให้แฟนๆ ได้ชิมลาง อาทิเช่นนางเอก เอ็ม วี เพลงสิเอาผู้นี้ของลำเพลินวงศกร นางเอก เอ็ม วี เรวตาลาฮักของเบียร์พร้อมพงษ์ featuring กับเวียงนฤมลรวมถึงผลงานเพลงผู้บ่าวรถแห่แย่ลูกสาวเจ้าภาพ ซึ่งเพลงนี้แพ็กกี้ร้องคู่กับมนแคนแก่นคูน และงาน cover อีกมากมาย ว่ากันว่าเธอคนนี้ทรงดีและสวยมาก โดยเฉพาะเนื้อเสียงไพเราะเหมือนจับต้องได้ ไปเปิดวาร์ปกันเลยครับแพ็กกี้สกลนรีสาวน้อยวัย ยี่สิบสอง ปี พื้นเพเป็นคนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ คณะครุศาสตร์สาขาการสอนภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ซึ่งแพ็กกี้เองเธอสนใจร้องเพลงตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ ก่อนร้องแบบจริงจังตอนม สาม เพราะได้เข้าวงโปงลางของโรงเรียน จากนั้นก็ร้องเพลงมาเรื่อยๆ ระหว่างเรียนมหาวิทยาลัยก็หารายได้พิเศษรับงานร้องเพลงกับวงดนตรีในจังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นทุนการศึกษาด้วยตัวเอง ระหว่างนั้นเธอก็ลอง cover เพลงลง YouTube จนเข้าตาครูสลาคุณวุฒิต่อมาได้เป็นศิลปินน้องใหม่ค่ายแกรมมี่โกลด์ในที่สุด แต่แพ็กกี้นั้นไม่ได้ถนัดเพียงแค่ร้องเพลงเพียงอย่างเดียว เธอยังเก่งขับเสภา อ่านกลอน เต้นก็เก่ง แน่นอนว่าแฟนๆ จะได้ฟังน้ำเสียงลีลาเต้นน่ารักน่ารักของสาวน้อยคนนี้กับซิงเกิลอย่าอ้าย สาม กันยายนนี้ทางช่อง YouTube Grammy Gold Official ส่วนใครที่อยากติดตามความเคลื่อนไหวของดาวรุ่งแพ็กกี้สกลนรี ก็ตามช่องทางนี้ได้เลย คือ Facebook แพ็กกี้สกลนรี Instagram แพ็กกี้ underscore s s w n TikTok แพ็กกี้สกลนรีแกรมมี่โกลด์อ้าว ไปส่องกันได้เลยครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วย แล้วข่าวปนีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทย มาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้ สวัสดีครับ